วิธีเก็บเงิน หนึ่งล้านบาทให้ลูกคุณนะครับก่อนอายุ ยี่สิบ เริ่มต้นที่วันละ สามสิบสาม บาท พ่อแม่หลายคนนะครับอยากมีเงินเก็บให้ลูกนะครับเมื่อลูกโตขึ้นนั้นเนี่ยอยากให้ลูกนั้นเนี่ยมีทุนในการดำรงชีวิตในการประกอบอาชีพนะครับผมและเงินทุนที่พ่อแม่ส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายไว้นั่นก็คือ หนึ่งล้านบาทก่อนลูกอายุ ยี่สิบ เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดคุณเก็บเงินและลงทุนแบบถูกวิธี เริ่มต้นจากทุนไม่ต้องเยอะครับแค่เงิน สามสิบ กว่าบาทนะครับในทุกๆวันคุณก็สามารถมีเงินเก็บ หนึ่งล้านบาทให้กับลูกได้นะครับถ้าเกิดคุณเอาไปลงทุนแบบถูกทางอย่างแรกนะครับคุณต้องแบ่งออกมาก่อนนะครับว่าในแต่ละวันนะครับคุณต้องแบ่งส่วนของลูกคุณนะครับอย่างน้อยๆนะครับสามสิบสามบาทหรือตีเป็นเดือนก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทไม่มากเกินไปใช่ไหมครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะเก็บเงินให้ลูกและเอาเงิน หนึ่งพัน บาทนี้นะครับไปลงทุนให้ถูกหลักถูกการถูกวิธีไม่โลภมากไม่ลงทุนแบบหวังผลตอบแทนเยอะๆแบบนั้นไม่ใช่ครับค่อยๆ ดี ซี เอ หรือโตยอดกองทุนขึ้นไปเรื่อยๆครับมันมีหลายกองทุนในประเทศไทยมากมายเลยนะครับที่ให้ผลตอบแทนในช่วงระยะเวลา ห้า ปีย้อนหลังเนี่ยมากกว่า สิบสอง หรือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่หลายคนไม่รู้เพราะไม่มีความรู้เรื่องการเงินมาก่อนไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนมาก่อนคุณลองจินตนาการตามโค้ชบีดูนะครับถ้าคุณแค่เอาเงินวันละ สามสิบสาม บาทนะครับซื้อกองทุนตามธนาคารพาณิชย์ที่ขายทั่วไปนี่แหละครับผมหลายๆกองทุนนะครับให้ผลตอบแทนปีหนึ่งเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่น สามสิบสาม บาทต่อวันเดือนหนึ่งประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทพอๆกับค่ากาแฟแก้วหนึ่งเลยนะครับผมถ้าคุณเก็บยาวๆ ยี่สิบ ปีแบบไม่ลงทุนเลยนะครับคุณจะมีเงินแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาไปลงทุนแบบถูกทิศถูกทางนะครับผมสมมติว่าคุณเลือกกองทุนหรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเงินทุกบาทที่คุณเก็บมันจะไม่หยุดนิ่งครับแต่มันจะโตทวีผ่านพลังของสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นครับผมดอกเบี้ยทบต้นในปีแรกนะครับจะถูกเก็บเอาไปต่อยอดลงทุนในปีถัดๆไปครับทำให้คุณโตแบบก้าวกระโดดจากการที่คุณเก็บเงินจริงๆแค่ สองแสนสามหมื่น กว่าบาทเนี่ยนะกลายเป็น หนึ่งล้านบาทได้ภายในระยะเวลา สิบ ปีแต่ประเด็นก็คือแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าคุณควรจะเอาเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนหรือ สามสิบสาม บาทต่อวันนั้นเนี่ยไปลงทุนในกองทุนไหนอย่างไรนะครับโค้ชบีมีคอร์สสอนวิธีการลงทุนแบบถูกต้องถูกวิธีคอร์สคอร์สนี้นะครับรับประกันว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจวิธีการเก็บเงินหรือการลงทุนอย่างจริงๆจังๆนะครับผมชีวิตลูกคุณจะสบายแน่นอนแล้วไม่ใช่เพียงแต่ชีวิตลูกคุณนะครับชีวิตของครอบครัวคุณเองก็จะสบายด้วยเช่นกันถ้าเกิดคุณลงทุนแบบถูกวิธีครับผมถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องคอร์สเก็บเงินล้านให้ลูกก่อนอายุ ยี่สิบ ได้เลยนะครับผมสำหรับรายละเอียดในคอร์สคอร์สนี้นะครับผมเป็นคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำนะครับซึ่งโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับที่โรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ ที่สำคัญนะครับโค้ชบีรับจำนวนจำกัดนะครับถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามเรื่องคอร์สการเงินให้ลูกคุณนะครับกับแอดมินโค้ชบีได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิต ด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์